ออกมาเกี่ยวเขาจ้ามือนี่ กินไม่ใช่เนาะ น้องปูนมาอะไรนะน้องปูน น้องปูนมาอะไรวันนี้น่ะ มาอะไร ว่ะดีใจหลายลึกลึน <coughs> อย่าออกไปมันร้อนลูกเข้ามา ตากแดดจังหน่อยก็ได้โอ้ห่อน ไม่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 
ไปไม่ไปลูก
เด็กต้องไปตกที่บ้านเราที่นาเรา
มาปลาคอน ไปเอาปลาคอนว่าตกเบ็ดแล้วมันตก
แม่จะไปเอาปลาที่แดดมันตายมันตายแดด
คอบักลาเลย มันร้อน
ไม่ไม่รอตรงนี้ก่อนแม่จะเอามาให้แม่จะจับมาให้
แม่มารออยู่กับย่านี่แม่ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวย่าจะพาตามไป เดี๋ยวย่าจะพาตามไป
รอตรงนี้รอตรงนี้ แม่ไปดูก่อนถ้ามันเยอะแม่จะมาเอาน้องปูนกับพี่อิดไป
บ่ไปจะโค้งบ่ไปจะโค้ง
ถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาหับเด้อ มันแดด
ไม่ไปรถเก่งหลายไปรถงูมันจะไปกินปลาตรงนั้นน่ะไดโนเสาร์ก็จะออกมา
เอองูตัวใหญ่พร้อม แม่ไปไล่มันเดี๋ยวแม่กลับมารับ
ตัวหยอกเออ ปลามันมา
ไปเอาร่มมาไปดูร่มยาเอ็มมีไหม
อนาคอนด้าอนาคอนด้าจะไปกินปลาค้อนตรงนั้นน่ะ มากินปลาสดๆมามาให้แม่แม่ไปก่อนเร็วๆเดี๋ยวย่าจะพาตามไปให้
พูดปูบอกว่ามันมันดินดึบๆแม่สิไปเอา เอาใส่อะไรใส่
แม่ไปก่อน
เนี่ยแม่จะเอาใส่นะมีน้ำแล้วนี่
แม่ไปก่อนให้แม่ไปช่วยชีวิตปลาเร็วเรากลับปลาจะตายมันจะบาป
มึงหน้าผากบอกไปเอาขึ้นเป็นห้อยไฟใหม่อันหน้าผากแสดงว่ากิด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 กับไฟให้ว่าไงสูบยา
ให้ลูกมาแล้ว
<laughs> นะหน้าผากบักลาตีกับไฟเป็นบอก หน้าผาก <laughs> ว่ากระปุก
ปลากระถูกงูกัดงูก็จะกัดนกเขาก็จะลงมาเอาปลาถ้ายายสองมันจะเรียกก่อนปลาจะตาย
มันจะ เนี่ยมันสงสารมันไหมงูใหญ่งูงูงูใหญ่ๆเนี่ยปู่บอกว่างูใหญ่ๆตัวใหญ่ๆมาดูปลาว่าสั่น เออไปเอาปืนมาสิไปเอาปืนมา
บอกบอกพี่อิดออกมาให้ยายสองไปช่วยปลาเร็วๆปลาจะตายเร็วๆเรียกพี่อิดกลับมานั่งเสียมาพี่อิดมา
นู่นแม่ไปดูแม่ไปดูก่อนว่ามัน
ไปดูปลาเร็ว
เดี๋ยวจะตามมาเดี๋ยวจะตามมารับ
ย่าย่าจะไปช่วยแม่ก่อนเพราะว่ามันจะได้เสร็จเร็วๆ
ไปทางนั้นกลับบ้าน ไปกลับบ้าน
กลับบ้านเลยไม่ต้องอยู่ มา มา
พี่หมดทัน
ที่อิดหมดฐานเจ้าของหมดฐาน
เจ้าบายเจ้าของ
พอ น้องปูหมดฐานไหม
มันจะมีมันจะมีตัวแค่
เอ
เดี๋ยวถ้ามันมีปลาแม่จะเรียก
อบอกพี่หน่อยบอกพี่หน่อย
ไปไปไปเอาเสื้อแขนยาวไปเอาหมวกข้าจะไปไป
โอ้ยอย่าเพิ่งไปเลยไอ้ฉันเว้ย
รอยอะไรชองเลย
เห็นไหมน้องรู้จักความแล้วนะ
เอาเสื้อมาไปเอาเสื้อมาแล้วไปเอาหมวก
เอาหมวกด้วย
ไปเอาใส่เสื้อ
ถ้าจะไปดูน่ะต้องใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวด้วย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมันมีอะไร
คนนี้รออยู่
มันเป็นอย่าง
ยักษ์ตรงนั้นหนักคอยดูยายยายจะกรี๊ดเสียงดัง
เออใช่
ไม่ถึงไปเลยมันจะเข้าเท้าเข้าอะไร
มันจะกัดหะนะ
ไปใส่รองเท้าบูทยายไป ยากไปมีซาเล้ง
<laughs>
ไม่ต้องไปเลยมันจะ เดี๋ยวซาเล้งได้อ่ะเดี๋ยวตัวพูดด้วย
อ่า มา ตายแดดก็น่าร้านนี่ ไปนะ ลงมา เดินเร็วๆแม่จะไปแล้ว เดินไปเองนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไปเดิน ไป วิ่งตามทำรถเลยวิ่งไปหายาหน่อย มันมีไปดูซิมันมีกี่ตัวมันมีพอสิบตัวไหมโอ้ยเข่าเป็นกอพี่แม่ จ้ะ โอ้ยเขาคือเพียเป็นกอเป็นกอยุเข่าไหม เขาเฮียหลายหลายคนนั่นคนขวดขึ้นบ่ได้ มาเอาป่าน้ำแห้งเกี่ยวเขาออก ตายเมื่อละ แล้วมันเหลือนกกิน
แสดงว่ามันหลายเรื่องเดือน
เหลือนกกิน เออโอ้ยเพียบกละนี่นี่ตรงนี้มาดูตรงบวกตรงนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
นั่นไงนั่นไง
อย่าไปจับนะ
ปลาดุกเขามีนะลูก
อย่าไปจับนะ
จับ
สิไปจับจังสิไปเศร้าจับอยู่ อย่าอย่า อย่า มันสิปากแม่บ่ซอยเด้อ เพียดเพียดซุ่มหนึ่งละ โอ้ยตายเกินบืนขึ้นมาตายหมดพี่น้องเอ้ย แสดงมันเหลือ
ตายอ่ะ
เรือนกกินนกมันกิน
อย่าจับ จับเลยแล้วไปล้างเองแม่ไม่ล้างให้
ไม่มีน้ำล้างนะ
เหม็นด้วย ไปล้างน้ำออกแล้วค่อยจับ แล้วจับมันอยู่ข้างบนกับน้องปูนเนาะ จะเอาขึ้นไปให้เลี้ยง อยากจับป่าอะไร ตายไหมล่ะ ให้ตุแล้วมันหมุนเขาละ แสดงว่านกกี่สิกินเพราะแห้งตัว
ฉันยังง่างง่างอยู่หัว
อุ้ยประคอดินนี่บักละว้ายไปแล้วไปแล้วนะ นั่นเห็นไหม อุ้ย เยอะๆยังดูสิ เยอะหรือยังเอาตาย มันดิ้น เข้าตาคน โอ้ย
ร้อนไหม
คนไหนเห็นไหม เห็นไหมตายเป็นลืบเป็นลืบอยู่ คุณ เต็มเลยพี่อุ้ยกระเด็นใส่ตาพี่อีด
นี่ไม่รู้
<laughs>
หลับตาไว้นะ
โอ้ยไปดูรถสิ ร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะทีนี้ร้อนไหมล่ะ โอ้ยเด่นไปทั่ว ร้อนหรือยังไปหรือยัง เอาจับเลยจับเลยจับจับจับเลย จับเลย มันดมันแดดร้อนอะ เห็นไหม เต็มเลย เยอะเลย แม่มาเอาตรงนี้ก่อน แม่เอาตรงนี้ก่อนเผื่อมันกระเด็นมา อืมจะเฝ้าเท่จะเฝ้าเท่ให้ย่าเอาก่อนให้ย่าเอาก่อน โอ้ตัวเบลอเลย
น้องคุณมีปลาอยู่ในนี้ด้วย มีปลาอยู่ในโคลน
เยอะกว่าจ้ะ
เยอะ
มากหลายจะว่าเป็นอย่างค่อยมักกระดกกระเดีย
น้องคุณมาที่
น้องปูนกลัวแดด อืมอย่าเฝ้าจับไปล้างก่อนค่อยจับ ให้ย่าเอาก่อน แล้วไปเอาน้ำล้างมันออกนี่ ไปหมดแล้ว หมดหรือยัง มองเดียวแล้วมั้ง ให้เทิงแสดงว่าให้เทิงกับบ่มี ไปลุกขึ้นเดินที่นี้น่ะ อยากไปจับไปเคลียร์อยู่โอ้ยเนาะ แต่ว่าคนอีหยัง มากหลายมากหลาย มื้อเช้าก็ได้พาไปซีดแต่เช้าเช้าหุ่นนะซีดเบ็ดหั่นนะ ก้อนขึ้นมาได้ปลาสามตัว ไปมักไว้ มักไว้ว่าสิไปทอดให้ ไปลุกเร็ว ไปเดินไป ไปเดินตามย่าไป ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะ ได้หลายเติบจ้ะ แต่ว่าเขาอันมันลมมันอัน ยกขึ้นบ่ถือกเนาะลังมองก็ไปรวยช่วยอยู่ เพี่ยว่างเขารวยช่วยอยู่เพี่ย ไปขึ้นไป ฮะ เฮ้อ
โก้โก้ เดี๋ยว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 มาให้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
เบิ้ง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 ให้แม่ดูก่อนถอยออกสิ ได้หลายเติบจ้ะคุณ นี่นมองเดียว
เฮ้ยกบกระโดดกบกระโดด
ไหน ตัวดีเนาะกบกระโดดอะสัน
นี่เวลาไปกระโดด
<laughs>
กระโดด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 
ลืมหอดกระเป๋าเขานะบ่ได้เอาหอดกระเป๋ามา
กระเป๋ามาแต่วัดก็ว่างไว้เสียงมาเลยละ
อันนี้ น้ำเบิ่งป่า
ยา
ยายา อุ้ย ล้างให้มันสะอาดก่อนค่อยดูนั่นเห็นไหมแต่เยอะอยู่ <laughs> รถตกหลุม รถตกหลุมก็ขึ้นบ่ได้
มันไม่สิบ่มีน้ำกินหรอก
มันที่แล้วแล้วล่ะ
ยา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 
แน่
ก็เห็นแต่บอกพ่อเลยว่าตาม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 ก็เห็นพะนะ
อุ้ย
เขาจอด ผู้ใด เอ็มมันบอก
เอ็ม หลายเติบ นี่
ส้นส้นส้นมาสั่น
นี่ค่ะแม่นนั่น
นี่ยังว่าอยู่
นั่นมันก็สินกก็สิกินกันแล้วค่อยแห้งละ
เออ
อ่าหลายๆเติบ
อีปากกระเดือดเอาไปปล่อยใส่อ่าง
อืม
แล้วอ่ะรถเสร็จแล้วอ่ะ
ป่าเฮา
รถเสร็จแล้ว
เท่อีกขนาดน่ะนั่งอยู่
รถเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จรถ
เออเสร็จแล้วอ่ะ
พี่พี่แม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 ่
เอาสิแล้วเหรอ
นี่แล่นอีกข้องหนึ่งก็แล้วแล้ว
เออ แสดงว่าอัน มันเที่ยงแล้วบ่
เอามันจิบ่ไกลเที่ยงหรอบ่
บ่าย
มันบ่ายโมงหรอบ่บ่
สวยสองโมง
น่านโอ้ยมีแต่ตัวสวยๆตัวพ่อป้นเนี่ยป้นแสบปะยัง
ใจก็อยู่น่ะ
อันอันตัวใหญ่ก็เป็นตัวใหญ่ตัวน้อย เอาน้ำมาละ เอา
เอาลูกอ่ะ พี่ได้ลงน้ำแข็งพี่เด้อ
นี่ดิ จ้ะหลายๆเติบจ้า
พี่น้ำเอา
เล็กหน่อยวุ่นวายหลาย ฮะ บัว
ว่า
ไก่ก็นั่นบอกกอคิดกอ
ฟาดก่อนไปอีก
ฝากไปอีกเออ
ตัวตัวใหญ่เลยไปเก่งเงินก็ได้
จะไปเอา
บ่มึงขอไปเบิ้งมองเดียว
เอาเอามองเดียว
เออยับไปอีกบางเรื่อง
ไปใส่ ไป
เอาหางไปอีกบ่
เออเอาทางไป ไป
ตายก็มีพอตายก็มีมันเหี่ยงก็ดิ
การเทใส่ถุงประสานนี่ได้ถุง
ว่าบ่หลายไปเลยดอกไปด้วย
เอามาล้างใหม่อีก
เอามาล้างไป ไปเบิ้งอีกก่อนจ้ะว่าอันเอาว่าหันมืดว่าสั่นหมู่นี่พันบ่ย่างไปเบิ้ง เอาสอดรถกัน อุ่นบ้าเลยเด็กหน่อยสองคนนี่ โอ้ยลมตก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  เกี่ยวเขาพอดีแล้วจ้ะ รถเกี่ยวเขากันแล้วพอดี มันก็จะออกไปละ อืม เดี๋ยวทางหลังกูได้ยัง เกี่ยวละเกี่ยว
มันดิ่นมากพี่เนาะ
มันกะสิเสียกตายตัวมันตื่น แล้วมันแห้งแล้วมันสุน
มันไห้แล้ววะ
สัก เสียงไห้
ตกรถอีกนะ
<laughs>
เสียงมันน่าจ่าเลย อ้าวนี่กระโดด กระโดดหอมเลย
คือห้อยกบหมองกบนี่เนาะ มองเป็นมอง
มืดแล้วบ่
ไว้ละ ไปมองคุณละ ปลาตายคักแน่ปลายแดดคักแน่
ก็หมุนเข้าไป
หมดแล้วละบัด มองนี่มันโนน แล้วบ่ง่วงเขาเด้อ เขาใหญ่เด้อนี่ ง่วงเขาโอนตดเอ็นเต็น นี่ละกองอยู่คือ ง่วงเขาพี่น้องเอ้ยง่วงเขาเฮียหลายหลายคน อืม เขามันล่มแล้วแล้วมันก็เลยเกี่ยวบ่หมดยายละ ปาดอันนั้นขั้นแท้เลยนี่ ตัดออกจากขั้นแท้มาเลยนี่ จากขั้นแท้มาโยนแล้วมันเคลียร์บ่ขึ้น เขาพี่น้องเขา เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ มันก็บ่ต่างกับพออันขั้นของพ่อใหญ่สมบัติแล้วคันเป็นจังซี่ มักนาตีมันเฮ็ดดีกว่านี้อยู่ ครับดีอยู่
พูดเลยมันบอกหน่อยเฮ็ดดีมันคอยลงมันก็ล่มแล้วเนาะ
มันล่มหมดจุดต้นนั่นติ แต่ว่าผัวยายคล้อง เดี๋ยวยายล่ะ แล้วบ่มาเขาเบิ่งเขาอะนะ นั่นล่ะ มันมันอันมันบ่ขึ้นเนาะ ต้องได้เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอา <laughs> ไม่ได้หากบหาข้าว
หากบแล้ว
<laughs>
ผู้นึงเนี่ยหรอ
เออ เออ
เอาไปขึ้นรถไปหาไก่ให้ไก่เคลียร์
ฮะ ของพ่อใหญ่พันธุ์นี่ไล่อีหลี ไปเก็บบึดเดียวให้เดียวฮะน่าได้ถุงปุ๋ยหนึ่งฮะนะ ไหนหน้าตรงไหน
ไหน
ตกรถตรงแดงเลย
รอบที่แรกมันผ่าน
รถคันนี้แก่ปลา
ได้ว่าจะ
รถคันนั้นแก่
แก้มแดงจึงครึงเลย
แก่ป้าเลย
น้องน้องตกรถเหรอ
แก่ป้าเลยครับ
เกี่ยวเขากันแล้วแล้วเอาปลาคอนกันแล้วละ บ้านนี้มันสิเมื่อแล้วจ้ะสำหรับที่นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมเอาปลาคอนจ้ะ ปลาก็สิประมาณนี้ล่ะ เห็นบ่